และแล้วสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็มีความเคลื่อนไหวสักทีนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากเงียบมานานหนึ่งและให้กับสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก่อน การซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนแข่งวอลเลย์บอลซีเกมซึ่งเรานักกีฬาอยากจะได้เงิน สามแสน บาทเหลือเกินนะครับแต่ข่าวมันก็ออกเท่าไหร่ไม่รู้ทำไมไม่อยากจุดกระแสกับวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยนะครับมาดูการซ้อมสุดท้ายซึ่งมีดราม่าเล็กๆกับนักข่าวแล้วก็ดราม่าการซ้อมกันด้วยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับท่านผู้ชมครับอุ้ย เริ่มต้นด้วยรูปนี้เลยครับท่านผู้ชมครับเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับผมเนี่ยทำภาพเป็น slow motion นะครับเพื่อเห็นรายละเอียดมากที่สุดนะครับขอขอบคุณคลิปจาก ที บี เอ Channel นะครับหรือคลิปจากช่องของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับนี่ครับเตยหัตถยามีงุนงุนครับอ้าปากบอกว่า ยืดเมื่อยไม่ได้ซ้อมเลยที่ไม่ถ่ายเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ยเพราะไม่ได้ซ้อม บุ๋มบิ๋มครับแขนขาเธอยาวนะครับหรือที่ญี่ปุ่นเขาเรียกเธอว่าลูฟี่นะครับในวันพีซ แขนขาเธอจะยาวไปไหนวะเนี่ยแล้วดูนะครับเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อก็ใหญ่ แล้วก็แล้วชายเสื้อเนี่ยมันก็ยาวครับแล้วถึงกางเกงเนี่ยผมจะไม่นึกถึงหลานผมที่เรียนอยู่อนุบาลนะครับ เป็นสไตล์เดียวกันนะครับ เนื้อผ้าคล้ายๆกันครับท่านผู้ชมครับ และนี่แนนทัชดาวนะครับ ก็ยังมีความยิ้มแย้มครับแต่สังเกตได้ว่าเนี่ยข้างหลังนะครับ กลุ่มดาวรุ่งตัวสำรองดาวรุ่งต่างๆยังอยู่ครบถ้วนครับ ส่วนน้องวารุณีการลำตัวซีเกมนั้นไม่มีคู่นะครับ ขออภัยช่วงนี้ภูมิแพ้กำเริบนะครับทำให้เนี่ยเสียงอาจจะไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะครับ และนี่ครับเธอต้องทำให้ดีที่สุดดาวกติกาแก้วพินนะครับทีมชาติชุด วี เอ็น แอล เธอบอกไม่อยากไปส่วนทีมชาติชุดซีเกมบอกมาแล้วดีที่สุดแล้วอยากมามากเพราะมีโบนัสเยอะกว่า เนชั่นลีกเยอะเลย วี เอ็น แอล อ่ะแข่งกันเป็นสิบนัดอ่ะ ก็ไม่ได้อะไรเลยแต่ซีเกมอ่ะสี่นัด ไม่กี่เซตเองสามแสนเลยนะได้แชมป์ และนี่ครับ โค้ชออสก็มีการซ้อมวอลเลย์บอลอยู่ข้างหลังฉากด้วยนะครับโค้ชออสเนี่ยแกน่าจะคิดแล้วครับว่าเราคงต้องกลับมาเล่นวอลเลย์บอลอีกครั้งนึงแล้วเพราะว่าหุ่นเราอ่ะไม่ค่อย fit and firm เหมือน สามสิบ สี่สิบ ปีที่แล้วเลยอะแล้วคู่ซ้อมก็คือนุกนิกครับ นุกนิกไม่มีคู่ซ้อมครับ แหมจะสังเกตได้ว่าเนี่ยสนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับแทบไม่ถูกปรับปรุงอะไรเลยครับยกเว้นป้ายไวนิลที่เอามาแขวนตามจุดต่างๆแค่นั้นเองแหละครับแล้วสีสันกราฟิกต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดที่เราจะอุ้ยว้าว กราฟิก กราฟิกมันคล้ายๆกับเอ่อวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเลยอ่ะก็คือเอาป้ายเนี่ยไอ้ที่ปริ้นความยาวเนี่ยสองเมตรสามเมตรคูณหนึ่งเมตรเนี่ยไอ้ที่ประมาณสัก เมตรหนึ่งคูณหนึ่งเนี่ยเก้าสิบเก้าบาทก็มาปริ้นแปะๆกันครับ แล้วดูสีเนี่ย สีมันก็ มันก็มันก็เป็นงานฟอนต์นะครับงานฟอนต์แล้วก็งานกราฟิกนิดนึงก็ที่ก๊อปก๊อปกันมาไอ้รูป กราฟิกคนเล่นวอลเล่อะไรประมาณนั้นครับ เออและที่สำคัญเนี่ยเซราก็ยังอยู่ในแคมป์นะครับแล้วมีนักข่าวไปอุตริถามนะครับถามเจออนนะครับว่าเซราตอนนี้เป็นกระแสบนโซเชียลมีเดียมากเลยค่ะคิดว่าอนาคตกับชุดใหญ่เป็นไงบ้างคะเจออนบอกเจออนทำหน้าหงุดหงิดแลบลิ้นแผลบๆเลยครับไปดูบทสัมภาษณ์ด้านท้ายคลิปได้เลยครับหงุดหงิดครับถามมาได้ยังไงแกแกคิดในใจถามมาได้ไงน้องยังเป็นดาวรุ่งอยู่เลยเดี๋ยวรอดูค่ะถามเรื่องเกี่ยวกับซีเกมดีกว่าค่ะแกพูดเลยครับแหม เจออนนี่เป็นตัวแทนของสุราษฎร์ธานีนะครับ ส่วนเจ๊เพียวอยู่ในหน้าจอเนี่ยเป็นตัวแทนจากเอ่อนครศรีธรรมราชครับมาจากศรีชนนะครับ และนี่ครับใหญ่เหลือเกินนะครับ เจ๊ชมพู่ เซตเตอร์เนี่ยก็ได้เวลาฝึกน้องๆอะไรด้วยแล้วครับได้เวลาพักรุ่นพี่เป็นแคมป์ที่ all in one ครับ two in one และนี่คือน้องฝึกงานครับตัวเล็กเมื่อกี้นี่ แหม มาดูการตบของน้องเฟิร์นบ้างครับ น้องเฟิร์นยังตบสวยเหมือนเดิมครับใครไม่เอาเสื้อไว้ในเนี่ยเสื้อมันถกนะครับ เพราะว่าเสื้อออกแบบมาเนี่ยไม่ได้ <laughs> ออกแบบมา มันแปลกๆครับเสื้อวอลเลย์บอลเหมือนเสื้อเตะบอลเลยครับ นี่ครับเวลาพักดาวกติกาครับดูอุปกรณ์ที่เธอถือให้ดีๆครับ เธอถือชานมไข่มุกมาแล้วเออน้องไก่ถือชาตรามือมานะครับส่วนเจ๊แนนทัดดาวถือน้ำหวาน เออ ซดน้ำหวานกันตอนซ้อมเลยนะครับเป็นสุขลักษณะที่ยอดเยี่ยมมากส่วนเจ๊ชมพู่ถือแก้วเหลืองๆข้างหนึ่งนั้นอยากจะปกปิดน้ำครับว่าน้ำสีอะไรนะครับเหมือนกับที่พี่แกร็บเนี่ยชอบหิ้วมาที่ข้างๆแล้วดื่มตอนร้อนๆครับ น้ำอะไรที่ชอบดื่มตอนร้อนๆในสมัยนี้เนี่ยเดาไม่ยากครับมันคลายร้อนได้ดีครับดีกว่าน้ำเปล่าที่ใส่น้ำแข็งนะครับ น้ำอะไรครับ อย่าพิมพ์ลงมาบนโซเชียลมีเดียนะท่านผู้ชมครับ นี่น้องบีมเนี่ยระดับโลกต้องกินน้ำเปล่าน้ำอีที่ให้คาร์โบไฮเดรตเนี่ยเดี๋ยวแคลอรี่มันเกินอ่ะเดี๋ยวขามันจะใหญ่กระโดดไม่ขึ้นนี่ครับ โค้ชออสครับตอนนี้ดูราคาพระเครื่องบน Shopee ครับไม่ใช่ไม่ใช่ ดูแผนครับ ดูเนี่ยครับแต่ละคนเนี่ยครับก็น่าจะผมว่าเนี่ย เรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยน่าจะดีครับไอ้เรื่องแคมป์การซ้อมเนี่ยผมว่าบางวันเนี่ย โค้ชแทบจะไม่ได้ซ้อมกันเลยก็ว่าได้ครับซ้อมกันแค่ยืดเหยียดกล้ามเนื้อประมาณนั้นแหละครับ น่าจะเป็นเรื่องของแบบที่โค้ชออสเคยโค้ชออสเคยพูดเลยครับว่า เอ่อวันใกล้แข่งขันเนี่ยทีมจะไม่พยายามซ้อมนะครับเพื่อรักษาร่างกายให้ดีที่สุดนะครับซ้อม อาจจะไม่ซ้อมแต่แค่ยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับเพราะว่าจะพักหลังจากที่ทำร่างกายเนี่ยมาหลายวันนะครับนี่ผมจำได้โค้ชออสแกพูดเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วครับ ก่อนนักกีฬาเนี่ยจะมานะครับ ความสดใสมันก็เลยมีครับนักกีฬาเนี่ยต้อง สะสมพลังงานแล้วก็ recovery ร่างกายที่ฝึกซ้อมกันมาแล้วนะครับในช่วงนี้ครับวันสองวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยไม่ซ้อมแน่นอนแล้วครับ ส่วนไอ้เมื่อวานเนี่ยก็คือภาพซ้อมสนามจริงเนี่ยครับและนี่น้องเซรานะครับไม่ใช่ ใครที่ไหนไม่ใช่นภเดชนะครับถึงแม้ว่าน่าจะเหมือนกันหน้าตาเนี่ยยิ้มไม่ออกเหมือนกันนะครับ น้องเพียวเจออน เอ่อดาวเซรา เอ่อปาวานแป้น แหมทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยสนุกแน่ครับ สนามเนี่ยก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ไหนแล้วก็ยังแข่งที่เดิมอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก เพราะไม่ต้องจัดการอะไรมากไม่ต้องเปลี่ยนบรรยากาศแล้วเอาที่เดิมนี่แหละ นี่ครับ แหมทีมงานเนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับตอนนี้นะครับ โอ้โห อย่างว่าครับตัววอลเลย์บอลเนี่ยถือว่าเต็มเร็วที่สุดในการแข่งขัน กีฬาซีเกมนะครับฟุตบอลเนี่ยทีมชาติไทยลงแข่งสนามที่ราชมังครับคนดูความจุเนี่ย สี่หมื่น คนดูเข้าไป เจ็ดพัน คนนะครับ แต่ในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ยคนดูยังมีหลัก สามสี่ พันคนเลยนะครับตอนนี้นะครับ แหมแค่สนามเล็กๆยังคนดูเท่ากับวอลเลย์อันที่จริงถ้าปล่อยให้มีสนามที่ใหญ่กว่านี้เนี่ยถ้าสักหลักหมื่นคนเนี่ย แล้วประโคมข่าวให้ดีๆเนี่ยหลักคนดูวอลเลย์ในสนามก็ใหญ่กว่านี้แต่มันเป็น แต่มันเป็นแค่ความฝันครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าอะไรล่ะครับเพราะว่าการสร้างสเตเดียมที่มีคนดูได้หลักหมื่นคนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ภาครัฐเนี่ยทำยากมากๆครับภาคเอกชนเนี่ยพอได้ความฝันได้เพราะว่าสเตเดียมที่ อ่าเป็น indoor ที่จุได้หมื่นคนเนี่ย เราแทบไม่มีกิจกรรมอะไรจะทำได้ในนั้นเลยนะครับ แถมการเดินทางในสนามกีฬาไปที่สนามราชมังเนี่ย อ่าสเตเดียมโอ้โหมันไม่มีพื้นที่แล้วแหละครับเอาเอาง่ายๆดีกว่าจะทุบและสร้างใหม่แล้วขยายคนดูเยอะเนี่ยก็ทำไม่ได้อีกนะครับในอินดอร์สเตเดียมหัวหมากพูดง่ายว่าต้องสร้างที่อื่นเลยแหละครับ มันก็เลยต้อง indoor กันก่อนแค่นี้ แหมนี่ครับ ซ้อมตบดูการแบ่งทีมก็รู้แล้วนะครับใครจะอยู่ฝ่ายไหนยังไงครับใครตัวจริงตัวสำรองนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ นี่ครับแบ่งฝ่ายบีมขวาใช่ไหมครับบุ๋มบิ๋มเอ่อแล้วก็โอ้โหชมพู่ครับ ดูแทบไม่ทันครับ นะอุนะครับคนที่สตาฟชายครับมายืนดูครับ นึกว่ามายืนคุมให้นักวอลเลย์บอลหนีไปกินข้าวครับ เพราะในคลิปนี้เนี่ยมีเรื่องบ่นเรื่องการไปกินข้าวเนี่ยหลายต่อหลายครั้งด้วยกันนะครับว่าหิวข้าวแล้วนะครับ แหม คือมันไม่มีอะไรจะเสียเลยครับ จากเอ่อทีมชาติเวียดนามเนี่ยถึงประเทศไทยเมื่อตอนบ่ายเมื่อวานที่ผ่านมานะครับไม่รู้ว่ามีข่าวคราวอะไรบ้างครับใครมีข่าวอะไรเกี่ยวกับเวียดนามเนี่ย โพสต์ลงมาในนี้ได้เลยนะครับแต่ดูท่าจะไม่มีดราม่าอะไรนะครับเพราะว่า วอลเลย์บอลเนี่ยแข่งในกรุงเทพนะครับถ้าแข่งในต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะมีดราม่าได้ครับ นี่ น้องเซราเนี่ยซ้อมจุใจเลยละครับในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วจากตรงนี้เนี่ยมีคนชวนไปกินข้าวเกิดขึ้นนะครับ ใครอยากดูคลิปแบบมีเสียงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดร้านอีกทีนึงตอนหลังนะครับแล้วก็บทสัมภาษณ์ทั้งหมดที่เขาให้สัมภาษณ์กันด้วยนะครับ นี่ครับ ไก่วิมลรัตน์ก็มีการเล่นกล้องนิดนึงครับ ตัวยังบางเหมือนเดิมกับเสื้อตัวใหญ่ครับนึกว่าเป็นแฟชั่นสมัยนี้ครับ อันที่จริงเสื้อไม่มีไซส์แล้วเล็กกว่านี้ไม่มี ไซส์เดียวกันหมดเลยครับ นี่ คือน้องไอซ์ก็ยังอยู่ในแคมป์นะครับ กลุ่มดาวรุ่งเนี่ยผมเข้าใจเลยครับว่าบางคนเนี่ยก็น่าจะเหนื่อยกับการมาซ้อมมากๆแล้วนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ากลุ่มอย่างเช่นน้องไอซ์แคปหมูปลายที่หลุดไปแล้วอะไรพวกนี้นะครับพวกเธอเนี่ยกำศึกปีนี้หลายทัวร์นาเมนต์มากเลยนะครับ เอ๋แคปหมูเนี่ยสามสี่ทัวร์นาเมนต์ไปแล้วครับแล้วจบที่ยูสเกมนะครับที่แพ้ฟิลิปปินส์เนี่ยแหละครับ แหมแต่ก็ยังว่านะครับ เป็นนักกีฬาแล้วก็มีโอกาสในการซ้อมกับแคมป์ชุดใหญ่เนี่ย ถ้าปฏิเสธไม่มาเนี่ยพูดง่ายๆว่าจะมีดราม่าระหว่างโค้ชอย่างแน่นอนเพราะโค้ชเนี่ย คาดหวังว่าพวกเธอเนี่ยครับจะฝึกปรือฝีมือให้เทียบเท่าแถมมีโอกาสดีมากครับที่ มีซีเกมในเมืองไทยถ้าเป็นซีเกมที่ต่างประเทศเนี่ยไม่มีทางเรียกน้องๆเข้ามาซ้อมได้เลยครับถึงแม้ว่าเรียกเข้ามาซ้อมเนี่ย ช่วงหลังๆเนี่ยยังไงก็ต้อง ยังไงก็ยังไงก็ไม่ได้เดินทางกับรุ่นพี่แหละครับท่านผู้ชมครับ มา นี่ครับ กลุ่มสตาฟเนี่ยก็เอาเด็กฝึกงานมานะครับที่ใส่เสื้อสีม่วงๆเนี่ยไม่ใช่เด็กฝึกงาน น้องๆที่เรียนปีสามขึ้นปีสี่มหาลัยนะครับ ที่มาฝึกงานอยู่ในตอนนี้นะครับกับสมาคม คุ้มค่าครับ เจ๊ชมพู่ตอนนี้ก็เริ่มผอมใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันเหมือนกันนะครับ แอบแซวไปเรื่อยครับบุ๋มบิ๋มก็ผอมลงทุกวันทุกวันครับ ส่วนเอ่อออมสินเนี่ยก็บางเยอะ สมัยก่อนเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยยังหนาๆตอนนี้บางเฉียบต่อไปกลับมาเนี่ยอาจจะเท่ากับบุ๋มบิ๋มก็เป็นได้นะครับ ซ้อมที่ตุรกีนี่น่าจะโหดมากไม่รู้ก็ทำร่างกายไงเหมือนกันนะครับที่ทำให้นักกีฬาเนี่ยฟิตได้ขนาดนี้นะครับแม้แต่ต้อง ลองดูในเกมนะครับว่า ความฟิตของเธอเนี่ยจะดีขนาดไหนนะครับและนี่ครับขาดไม่ได้เลยคือแซวน้องช้างครับเพราะน้องช้างวันนี้ ไม่ค่อยช่วยงานเท่าไหร่แล้วก็แอบมากินหมูปิ้งตรงนี้เองครับ แอบมากินหมูปิ้งแล้วเดี๋ยวเนี่ยเพียวจะเข้ามาครับแอบแซวว่าอย่าเพิ่งรีบกินมันอาจจะมียาอยู่ในนั้นครับ อาจจะมีสารอะไรบางอย่างเลยนะครับต้องให้พี่กินก่อนเพราะพี่ก็หิวเหมือนกันครับ นี่ใส่เสื้อวอลเลย์บอลทีมชาติด้วยโค้ชออส มีเสื้อโลโก้เรียบร้อยชุดของเด็กครับแถมยังมีความเป็นไทยที่ใส่ กางเกงผ้าขาวม้าด้วยนะครับ นี่ครับ เจ๊ชมพู่ก็ในฐานะรุ่นพี่ครับและ กำลังหิวข้าวอยู่พอดีครับ เพราะตอนนี้เนี่ยมันจะเที่ยงแล้วนะครับเพียวก็เลยเดินมาขอหมูปิ้งแล้วนั่นมีการ คุยกับโค้ชออสไงครับ มาขอหมูปิ้งน้องช้างกินสักหนึ่งไม้นะครับน้องช้างก็อินดี้เหลือเกินหมูปิ้งหนึ่งไม้ และนั่นน้าเฟิงคุณก็มาด้วยครับมาซ้อมเซตเตอร์นะครับด้านหลังแหมถ้าใครไม่สังเกตเนี่ยผมขอแชร์ นี่ครับเพียวเนี่ยจะพยายามกินครับน้องช้างบอกหนูมีไม้เดียวกับข้าวเหนียวหนึ่งห่อครับครับพี่ เดี๋ยวผมจะไม่มีอะไรกินกินข้าวเหนียวเปล่า แหมเด็กจีนชัดๆนี่ครับมากับคุณแม่นะครับสำหรับน้องช้างครับน้าเฟิงคุณเนี่ยซ้อมเซตเตอร์นุกนิกแล้วก็แก๊งเซตเตอร์เนี่ยอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับกลุ่มทีมงานเดี๋ยวก็มาดูกันเพียบไม่รู้ว่าจะจัดการได้เทพขนาดไหนนะครับสำหรับสนามวอลเลย์บอลนะครับ แต่เพียวเนี่ย สภาพจิตใจดีขึ้นเยอะมากแล้วในตอนนี้นะครับ เอ่อกัปตันกิฟก็เป็น team manager แทนแล้วครับส่วนน้าสมชายเนี่ยน่าจะไปเป็นตำแหน่งอื่นในตอนนี้นะครับอาจจะจดสถิติอะไรแทนในตอนนี้ไปเลยแล้วครับเพราะว่าคนที่ทำสถิติเป็นเก่งๆเนี่ย เป็นน้าแชมป์สมชายคนเดียวนะครับกัปตันกิฟเนี่ยไม่น่าจะจดสถิติอะไรได้นะครับเพราะว่าความเร็วมือเนี่ยไม่น่าจะถึง นี่ครับ เลิกซ้อมกันแล้วนะครับ เก็บอุปกรณ์พร้อมกินหมูกระทะข้าง ราชมังคลากีฬาสถานหรือหรือหลังรามนั่นเองครับนี่ครับนุ้งนี้ก็ปรึกษากับเจ๊ชมพู่ครับเรื่องข้อมูลการเล่นนะครับสองคนนี้เนี่ยแทบจะตัวติดกันเลยก็ได้ ดูคลิปแบบเต็มๆนะครับแล้วก็ฟังบทสัมภาษณ์ของนักกีฬาแบบเต็มๆได้ในคลิปนี้ต่อเลยเลยครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ
หาบอล present เอาให้ดี counter attack วันนี้ speed อย่าให้ต่ำกว่า เจ็ดสิบ control ให้ดี อันที่หนึ่งสนามห้าครึ่งสนามหนึ่ง control ตรงนั้นก่อน อ่านให้ขาดว่าบอลแรกเข้าหรือบอลแรกไม่เข้า อันนี้ ดูสิอ่านไม่ขาด แล้วบล็อกแบบไม่พร้อมเวลาบอลแรกเข้าเนี่ยขอให้มัน perfect ถ้าบอลแรกเข้า โอเคไหมสี่กับสอง mark ถูก
พี่กิฟซื้อมาเยอะไหม แล้ววินขอพี่กิฟมาเหรอครับ หรือพี่กิฟซื้อมาฝากเราวิน โอเคได้เลย
โอ้โห ติดคอ ติดคอ ติดคอแล้ว
คืออะไร
ติดคอแล้ว
ไม่ทำงานแต่กินข้าวคืออะไร
แล้วมันมีพิษไหมเนี่ยตรงเนี้ย อันไหนมาพิสูจน์ก่อน เดี๋ยวเราวินปวดท้อง พี่เพียวต้องพิสูจน์ให้ก่อน เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวปวดท้องไง
งานก็ไม่ทำแต่กินข้าวคำบักเบิ้มเลยสงสัยเป็นเด็กอ้วนมั้ง
ตอนนี้นะคะเราก็จะเน้นเรื่องของระบบทีมค่ะ แล้วก็เราเพิ่งกลับเข้ามารวมรวมทีมกัน แล้วก็ปรับเรื่องของแบบ จังหวะการตีบอลไงค่ะ เพราะว่าแต่ละทีมไปก็จะมีตัวเซตที่แตกต่างกันไป เราก็จะมาปรับเรื่องของ การตีบอลค่ะ ระบบทีมซะมากกว่าค่ะ แต่ว่าหนูว่าก็ทุกคนก็สามารถเข้าจังหวะกับพี่ผู้กับพี่นิกได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราก็เล่นกันมาก่อนอยู่แล้ว เราก็รู้ใจกันมากๆอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่ต้องปรับอะไรมากค่ะ
พูดถึงสภาพร่างกายของของตัวบีมเองหน่อยตอนนี้พร้อมพร้อมมากแค่ไหนเพราะว่ารู้สึกว่าร่างกายจะ เต็มร้อยมากๆ
ก็ตอนนี้ก็พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ ยังมีแบบว่าอาจจะมีอาการบาดเจ็บแค่นิดเดียวค่ะ แต่ก็ไม่ได้เจ็บหนักอะไรมากค่ะ ก็พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมสู้ในซีเกมค่ะ
จากลีกฝรั่งเศสที่ไปเล่นได้แท็กติกหรือเทคนิคอะไรใหม่ๆจากทางยุโรปมาช่วยในทีมมากมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ส่วนมากจะเป็นการเอิ่มตีบอลแล้วก็บล็อกบอลค่ะ เหมือนแบบที่นู่นเขาจะบล็อกใหญ่มากๆ แล้วก็ใช้ทักษะของตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ ในการแบบว่าตีทัชบล็อกหรือว่าหลบบล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องของการบล็อกค่ะ เพราะว่าเราเป็นผู้เล่นที่ตัวเล็กที่สุด แล้วก็อยากทำคะแนนจากเกมบล็อกให้ได้มากที่สุด แล้วก็พยายามเน้นเรื่องของเกมบล็อกด้วยค่ะที่นู่น
อ่าตอนนี้ทางลีกฝรั่งเศสเนาะเราค่อนข้างจะเป็นดาวเด่นเลยแหละมีสื่อก็ให้ความสนใจมากพูดถึงลีกของที่เราเล่นหน่อยครับว่าเป็นลีกแบบแบบไหนแล้วตอนนี้เราเราอยู่ในดิวิชั่นที่ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นลีกหลักของฝรั่งเศสเลยค่ะ ก็เป็นดิวิชั่นหนึ่งค่ะ แล้วก็มีเอิ่มในลีกเขาก็จะมีแข่งถ้วย ซี อี วี ค่ะ ก็คือถ้วยรองจากแชมป์ยุโรปค่ะ ก็อันนี้ก็เราเอิ่มอาทิตย์ที่ผ่านมาทีมก็ไม่ไม่ไม่ชนะอีกทีมหนึ่งแต่ว่าเราได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ แล้วหนูก็ถ้ากลับไปก็จะไปช่วยทีมแข่งถ้วย ซี อี วี ด้วยค่ะ
แล้วก็ตั้งเป้าของของของทางทีมก็คือเป็นเป็นแชมป์ของถ้วยนี้เลยไหมครับ
เอ่ออาจจะอาจจะยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราต้องไปแข่งทีมอิเจอกับทีมอิตาลีอย่างเงี้ยค่ะ ระดับต้นๆของทีมอิตาลีเราก็อาจจะยากนิดนึงค่ะ แต่ก็ปีนี้หนูมองว่าหนูอยากจะไปคว้าแชมป์ถ้วยเอ่อลีกของฝรั่งเศสค่ะ
ที่เห็นนิดนึงในอ่าช่อง YouTube
ค่ะ
เราก็ค่อนข้างเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเหมือนกันเป็นยังไงบ้างฝรั่งเศสสวยไหมครับ
ค่ะ อ๋อฝรั่งเศสสวยมากค่ะ ก็ดีมากค่ะ ก็ไปปารีสมาแล้วก็ไปหอไอเฟลมาค่ะ ก็สนุกมากๆค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนติดตาม <laughs> YouTube ไปดูกันด้วยนะคะ
นิดนึงไปกับใคร
ไปไปกับเพื่อนค่ะ <laughs> ไปคนเดียว
เอ๊ะแต่แววตาเป็นประกายอยู่อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นขอขอกำลังใจจากแฟนๆหน่อยครับว่าอ่าซีเกมครั้งนี้เราก็จัดเต็มป้องกันแชมป์เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ ฝากมาเชียร์ซีเกมที่ประเทศไทยของเราด้วยนะคะ ไม่ไม่อยากให้ทุกคนเชียร์แค่วอลเลย์บอลนะคะ อยากให้ทุกคนเชียร์กีฬาอื่นกันด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ พวกเราก็จะคว้าเหรียญทองซีเกมมาให้ได้ค่ะ
ก็ความพร้อมของเราออนคิดว่าก็พร้อมแล้วค่ะ เพราะว่าทุกคนที่กลับมาก็ได้ลงทีมแล้วก็ฝึกซ้อมกับทีมมาระยะเวลาก็ประมาณ ห้าหก วันแล้วค่ะ ออนคิดว่าเราก็ไม่ได้ปรับอะไรเยอะก็แค่มาปรับระบบทีมให้ดีขึ้นค่ะ
กับผู้เล่นที่เอ่อทีมสตาฟได้ประกาศมา สิบสี่ผู้เล่นค่ะ
ค่ะ
ใช้เกณฑ์อะไรที่แบบหลักๆเลยค่ะ เหมือนกับเปลี่ยนนิดหน่อยจากที่เขาคาดเดากัน
อ๋อสำหรับออนออนคิดว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับ สิบสี่ คนนะคะ เพราะว่าโค้ชสตาฟแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะตัดตัดคือตัด สิบสี่ คนในวันสุดท้ายของการส่งรายชื่อจริงๆค่ะ เพราะว่าเราจะดูการฝึกซ้อม เราจะเอาคนที่ดีที่สุดแล้วก็ความพร้อมของคนที่ดีที่สุดจริงๆค่ะในเกมการแข่งขันครั้งนี้ เพราะเราจะ คว้าแชมป์ให้ได้ค่ะในบ้านเราใช่ค่ะ เราก็เลยต้องเลือกตัวผู้เล่นที่สมบูรณ์แล้วก็พร้อมที่สุดค่ะ
อ่าสำหรับน้องๆที่ไปเล่นลีกอย่าง ออมสินอ่ะเขาบอกว่าเป็นพี่ออนสองเลยแหละตกจากปืนใหญ่ของเราพูดพูดถึงน้องๆให้ฟังหน่อยครับว่าฝีมือน้องๆที่ไปเล่นลีกต่างประเทศเป็นไงบ้าง
อืม ก็น้องๆทุกคนนะคะไม่ใช่แค่ออมสินค่ะที่กลับมาก็ทุกคนพัฒนาขึ้นก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อเอามาช่วยทีมค่ะออนคิดว่าทุกคนดีดีหมดเลยค่ะดีทุกคนนะคะกลับมาร่างกายแข็งแรงแล้วก็พร้อมที่จะฝึกซ้อมแล้วก็พร้อมที่จะแข่งขันเลยค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับอ่าวิธีการเล่นของ พี่ๆชุดใหญ่กับเด็กๆที่เข้ามาเรามีการที่จะละลายพฤติกรรมในการที่จะเข้าร่วมทีมกันมากน้อยแค่ไหน
ก็ออนว่ามันเป็นการผสมพี่กับน้องที่ที่ดีนะคะเหลือแค่ประสบการณ์ที่ยังห่างแค่นิดหน่อยเองค่ะเรื่องการฝึกซ้อมออนว่าไปด้วยกันได้ดีด้วยค่ะ
อ่าตอนนี้พี่อ่าอยากพูดถึงน้องเซล่าใช่ใช่ไหมครับ เขาเขาชื่อเซล่าไหมไม่แน่ใจ
อ่ะ ใช่ค่ะ
อ่าตอนเนี้ยคือเหมือนกระแสดีมากเป็นที่จับตามองว่าจะเป็นมือเซตอีกตัวหนึ่งที่อนาคตน่าจะช่วยทีมชาติได้เยอะไหม
อืม <chuckles> อันนี้ออนขอไม่พูดถึงได้ไหมเอาขอซีเกมพอเพราะว่าตอนนี้เรามุ่งกับซีเกมเพราะว่าน้องเพิ่งเข้ามาเก็บตัวในครั้งแรกด้วยใช่ค่ะการพัฒนาก็ต้องดูต่อไปเรื่อยๆค่ะเพราะเราจะมาชี้วัดตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นทุกคนนะคะใหม่หมดเลยตอนนี้เพราะว่าเราขอโฟกัสในซีเกมก่อนตอนนี้ใช่ค่ะ
พี่ออนพูดถึงสนามนิดนึงเราเราแข่งใน indoor เนี่ยค่ะมันเหมือนแบบว่าเราคลุกคลีมาอยู่แล้วเราน้องๆในทีมต้องปรับอะไรมากน้อยขนาดไหนสำหรับสนาม
ออนว่าน้องๆก็ได้แข่งมาตลอดนะคะ indoor แต่ว่าปีหนึ่งก็ได้แข่งแค่หนึ่งเกมหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะความพร้อมที่จะต้องปรับออนว่าก็มีน่าจะเป็นเรื่องไฟเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเกมการแข่งขันแต่ละแมตช์อะการที่เราจะจัดไฟอะในการแข่งขันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องมาปรับหน้างานว่าไฟที่เขาจะเปิดจะใช้มากน้อยแค่ไหนแค่นั้นค่ะ
ฝาก เชิญชวนแทนน้องนะคะว่าให้มาชมวอลเลย์บอลนะคะไม่มีดราม่าแน่เรื่องสนสนามเพราะว่าค่อนข้างสมบูรณ์อยู่แล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะก็สนามเราจุคนได้เยอะนะคะของการแข่งขันวอลเลย์บอลก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยมาเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะที่สนามถ้าเกิด อ่าไม่ได้มาที่สนามก็ออนคิดว่าเขาน่าจะมีถ่ายทอดนะคะ <chuckles> ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆค่ะพวกเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ค่ะ